พี่ขอถามเรื่องเรื่องบ้าน
เออไปถึงไหนแล้วอัปเดตหน่อยจ้า
เรื่องบ้านถึงไหนแล้วพีทที่นนทบุรีที่ของเป็นของครอบครัว
ยังไม่
แล้วก็คนละหลังคนละหลังเลยครับ
ยังไม่เสร็จเลยครับของคนอื่นเขาไปก่อนแล้วไงของผมเป็นแบบ
เป็นโครงอยู่
คนสุดท้ายใช่ยังแบบ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วยี่สิบถึงยัง
คือ เออว่ะไม่รู้เหมือนกันน่าจะน่าจะได้
<laughs> ได้เข้าไปดูบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปเลยผมผมไม่มีเวลาเลยแล้วผม
ทำไมอ่ะ
ช้า
ก็แต่ว่าให้พี่สาวผมไปแทนอะไรเงี้ย
ช้าเพราะอะไรเอ่ยของเพชร
ช้าเพราะบ้านคนอื่นทำก่อนครับใช่คนอื่นเขาแบบรีบร้อนกว่าไงของเราแบบไม่ได้รีบก็
อ๋อ อ่า เป็นคิวสุดท้ายใช้ผู้รับเหมาทีมเดียวกัน
ไม่เป็นไร ใช่
อ๋อ
พี่ป๊อกเอาไปก่อน
อ๋อพี่พอเขาอยู่ไปแล้วนะ
ใช่ก็ ใช่เขารีบก่อนไงก็เลยแบบเอ้ยเอาไปก่อนเลยอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้น่าจะเหลือหลังสุดท้ายก็คือของพีทเลยใช่ไหมครับที่สร้าง
ท้ายสุดแล้วใช่
อ๋อแสดงว่าอ่า
คาดว่าเมื่อไหร่เสร็จ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยผมยังไม่รู้ไปถึงไหนเลยไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จเหมือนกันครับ
อ่าจะฮารุฮาราอลังกว่าคนบ้านอื่นๆไหมคะของเราสไตล์ไหน
น่าจะ น่าจะน้อยสุดในทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืมก็เลยเก็บไว้สุดท้ายเงี้ยเหรอ
เน้นแบบเรียบๆมากกว่าใช่ชอบแบบอะไรมันน้อยๆอะไรเงี้ย
อืม อยู่เองหรือไว้ให้ใครอยู่ด้วยคะ
พ่อครับใช่ครับ
เฮ้ยพ่อ
ไม่ชัดเจน
ครับ
โอ้โห
ไม่ก็จริงไม่จริงๆไงแบบว่า
ไม่แล้วนี่
รู้สึกถอย
รู้สึกเหมือนโดนเหรอมันรู้สึกเหมือนโดนใช่ไหม
เออ รู้สึกเหมือนโดนด่า
ไม่ใช่
พอพ่อใช่ไหม
พ่อผมอยู่ไงก็คือแบบว่าก็
เออ
อ๋อ
คือเป็นแบบเหมือนตรงนั้นคือญาติญาติอยู่รวมกันอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ่า
เรา plan ไปถึงอนาคตเลยไหมเอาถามผ่านนะ
เป็นอะไร
เออ
อืม
ใช่เดินหออะครับ
ใช่อันนั้นแหละความหมายพีท
เออ
อ๋อผมไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องในการสร้างอันนี้
สำหรับหลังเนี้ย
อ่
เลยฮะ
อ๋
าอันนี้
ใช่ครับก็เลย
อ
อันนี้เป็นทุกครอบครัว
เป็นบ้านของทุกบ้านแหละเพราะว่าจริงๆคือไม่เคยมีบ้านมาก่อนครับ
อือหือ
อยู่คอนโดนะ
ใช่ครับก็มีแต่แบบ
อยู่โรงแรม
เป็นเหมือนแบบคอนโดอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะมีบ้านแบบมีสวนอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันจะชินไหมปกติเราอยู่ในที่สูงตลอดเลย
ก็ตื่นเต้นดีนะผมแบบว่าดูน่าจะเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนเขาก็ดูแบบมีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออเจ๋งดีว่ะเรามันเป็นประโยคที่แปลกดีว่าแบบ
มัน เออใช่
ทุกคน
เฮ้ย
เออ
ดูมี
เรากำลังจะเพิ่งจะมีบ้าน
มีบ้าน
เอ
เลยเงี้ยแบบ
เอออยากมีบ้านเหมือนกัน
อ พีชพัชราจีราธิวัฒน์เพิ่งจะมีบ้าน
เออว่ะ ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีความรู้สึกว่าเออเหมือนจะมีบ้านเว้ยเจ๋งดี
จะต้องมีแบบโซนเฉพาะพิเศษที่เรา request ไหมคะ
ไม่มีเลยครับผมก็ปกติอ่ะคือแบบว่าก็ก็แค่มีห้องเฉยๆอะไร
อืม
อือหือ
เงี้ยครับหนึ่งห้องแค่นั้นเอง ก็
แสดงว่าเรียบง่าย
ใช่ครับ
ดีไซน์เองอะไรเอง
พี่ผมเป็นคนดูหมดเลยครับใช่
ใครจ่ายตังค์
เราไม่เน้นอะไรยังไงเหมือนเหมือนบ้านอื่น
ไม่เน้นเลยเออเออ
ไว้นอน
เขาอะบ้านอื่นเขายังมีเน้นห้องโน้นห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะอย่างพี่ป๊อกเขาก็มีห้องสำหรับเก็บ
เออทุบ
เออ
รถหรือห้องซาวห้องอะไรอย่างเงี้ย
นู่นทุบนี่ทิ้งไม่พอใจ
ไม่แต่เพราะว่าของผมคือเหมือนแบบ โปรเจกต์นี้พี่ผมเป็นคนดูก็เลยแบบเออปล่อยให้เขาแบบ
อ๋อ
run ดีกว่าอย่างเงี้ยไม่งั้นแบบหลายคนมันแบบหลายความ
คือเรา
หลายความคิด
ต้องการแล้วมันแบบมันไม่เสร็จอะไรเงี้ยเลยแบบเออง่ายๆดีกว่าครับ
ก็คือเราแค่บอกว่าห้องเราอยากได้แบบไหนแค่นั้น
อ๋อ
ใช่ครับแค่อยาก
พื้นที่ของเรา
มีบ้านบ้างครับ
เออ
มีบ้านเดียว
ใช่ ครับ
อ่ะถามถึงงานงานตอน
ใช่
งานเป็นไงบ้างคะตอนนี้
นี้ของเราเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ดีครับก็กำลังจะมีรากแก้วเนาะก็กำลังจะฉายก็
อ่า
ยี่สิบ ตุลานะครับผมพุธพฤหัสอ่าก็ก็มีหนึ่งอันแล้วที่เหลือก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำครับก็
นี่ตอนนี้เห็นบอกว่าแน่นมาก
ก็มีกำลังเนี่ยครับกำลังกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการถ่ายทำอยู่อีกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะมีภาพยนตร์อีกเหมือนกันครับเอ่อ จี ดี เอช นะครับผมชื่อ โอ เอ็ม จี ก็ เดือนตุลาเหมือนกัน ยี่เท่าไหร่วะ ยี่สิบหกนะฮะคือก็มีอยู่ทั้งในทีวีและอยู่ทั้งในโรงหนังเลยนะฮะเดือนตุลา
อืม
ช่วงที่หายไปก็คือไปไปไปทำอยู่เบื้องหลัง
ใช่ ก็ช่วงที่ผ่านมามันก็คือถ่ายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือมันก็มีโปรเจกต์ต่อๆกันมาแล้วอย่างรากแก้วอย่างเงี้ยก็มันเริ่มในช่วงโควิดเนาะมันก็เลยมีการถ่ายมีการหยุดมันก็เลยใช้เวลานานหน่อยก็เลยกินเวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่
แล้วนี่ลุคมันเกี่ยวกับละครหรือว่าเราตั้งใจ
ลุก ลุกใหม่ไง
ไว้
ปรับลุค
ไว้นงไว้หนวดไว้
หนวดไว้เคราอะไร
อ๋อใช่ครับของของโปรเจกต์อื่นครับผม
เคราน่ะ อ๋
อืมอ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นละครหรือหนัง
อ
ไม่บอกดิ
อ้าว
อ้าว
ทำไมเหรอเป็นความลับเหรอ
เฮ้ย
แย้ม
เพราะเป็นความลับเพราะเขาบอกว่าบอกไม่ได้
อ่าฮะ เออ
ใช่
อืม
แต่เราก็
จะได้ตื่นเต้นไง
แต่เราก็ชอบใช่ไหมลุคนี้
ก็ดีนะผม
เคยเคยไว้มาก่อนไหมอ่ะ
มันแปลกใหม่เนาะ
พยายามเคยจะลองไว้แล้วมันไม่ขึ้นจนเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งมาขึ้นตอนนี้ก็เหมือนจะ
เอาแล้วทำไงมีวิธีให้มันช่วยให้มันขึ้น
เหมือนมันจะไปตามวัยมั้งครับมันเริ่มจะสามสิบมันก็เริ่มจะเพิ่งขึ้นเลย
มันต้องเปลี่ยนการแต่งตัวอะไรของเราไหมอ่ะ
เออ
ก็ไม่นะคือผมว่ามันมันก็คือผมว่าแต่งตัวเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละยิ่งโตขึ้นมันก็
อ่าฮะ
อืม
เราก็รู้ว่าเราอยากได้อะไรมากขึ้น
แล้วชอบไหมคะลุคตัวเองแบบนี้
เออติดเออ
ดีนะผมรู้สึกว่า ในที่สุดก็แก่ขึ้นบ้าง
เฮ้ย
ไม่งั้นก็จะต้องเล่นเป็นเด็กมัธยมไงนึกออกไหมก็แบบเพราะถ้าผมโกนปุ๊บก็คือกลับไปเป็นแบบฮอร์โมนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ เด็กๆน้อย เออ
หน้า
ใช่ครับ
ก็จะไว้อย่างนี้ไปเลยไหมหมายถึงว่าถ้านอกจากถ้างานเสร็จงานแล้วอย่างเงี้ย
เด็ก เสร็จเสร็จแล้วก็ยังไว้อยู่อะไรเงี้ย
คงขึ้นกับโปรเจกต์อะครับแล้วแต่เนาะว่าแบบเขาอยากได้อะไรบทอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออแต่เราชอบลุคไหนมากกว่ากันอะ
อืมมากกว่า อย่างนี้ก็ดีนะรู้สึกแบบ
อย่างเงี้ยเออ
ตามอายุที่มันควรจะเป็น
มองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่า
เราก็โตเหมือนกันนะ
อ้า
ก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ยใช่
เออเออเออ
หัวใจล่ะคะเป็นไงคะ
เออ
ก็เรื่อยๆครับก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับใช่
เออ
ไม่มีเลยเหรอ
เรื่อยๆนี่ยังไงคะ
ก็อยู่ตามกองถ่ายอยู่ต่างจังหวัดผมก็ไม่รู้จะถ้าผมไปทำเวลาไหนเจอใครอะไรอย่างเงี้ยก็
กับใคร เออ
ตอนนี้ชีวิตก็มีแค่นี้แหละครับใช่
ทำไมมัน มันฟังแล้วดูเศร้าๆอะคะ
เออ
ไม่เศร้าผมว่ามันก็ปกติออกมันไม่ได้จำเป็นว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีแฟนชีวิตมันถึงจะปกติอะไรเงี้ยไม่มีคนเราโอเคคนเรา
อันนี้ส่วนตัว
มันก็อยู่ได้ไงอ้าวส่วนตัวเหรอฮะ
เข้าใจ
เออ
ใช่ครับก็
เออ
คือตอนนี้รักชีวิตโสดแล้วเหอะ
ไม่ได้พูดว่ารักชีวิตโสดนะผมแค่ว่ามันก็
ไม่ได้โฟกัส
มันไม่ได้เออแค่นั้นเองก็อยู่ก็ happy ดีมันก็ไม่ได้มีอะไรถ้ามีก็
งานก็
happy ครับใช่
มีมีใครที่เล็งๆไว้ไหมคะว่าเออจะอยากจะจีบคนนี้หรออยากจะลองทำความรู้จักอยากคุย
ไม่มีครับแต่ถ้ามีก็ไม่บอกอยู่ดีครับ
โอ้ย
บอกเถอะพี่
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่มีตอนนี้ไม่มี
เข็ดเหรอไม่กล้าเปิดตัวเหรอหรือไง
ผมแค่รู้สึกว่าแบบมัน พูดไปก็ไม่ค่อยจะได้อะไรอ่ะหมายถึงว่าแบบมัน
พี่ได้ข่าวไง
เฮ้ยไม่เอาดิเราไม่เอาดิโอ้
พี่พี่ได้งานไงเออ
<laughs> ไม่เอานะ
ได้ไง
<laughs> ไม่ผมแค่รู้สึกว่ามันก็ มันก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรดีอ่ะนึกออกไหมหมายถึงว่าพอพูดปุ๊บต้องมานั่งตอบสมมุติถ้ามีปัญหาต้องมานั่งพูดมันแบบ เออเราไม่อยากมานั่งแบบ คนคนเราอกหักมันก็เศร้าแหละ
อืม
มันขี้เกียจมานั่งแบบ พูดซ้ำไปซ้ำมาแล้วมัน
น้องชายคนอื่นเห็นใช่ไหม
รู้สึกเหนื่อยอะฮะ
ตั้งใจทีเดียวคือแต่งงานเลยอย่างเงี้ยถ้ามี
โอเค
ช็อกวงการเลยนะ
หวังหวังว่าจะได้แต่งครับ
เอ อเอาจริงมีความคิดมาว่าแบบเอ้ย
ไม่มีเลยใช่มันเนอะ
จริงเหรอไม่มีภาพตัวเองแต่งงานในหัวเลยเหรอ เป็นเจ้าบ่าวมีเจ้าสาวอยู่ข้าง
มันก็อยู่ อยู่อย่างนี้ก็ happy ดีครับใช่ก็เลยยังไม่ไม่ไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นอะไรเงี้ย
ๆอืมเพื่อนเพื่อนมีแนะนำสาวๆให้บ้างไหม
ใช่ ไม่มีผมยังไม่ได้เจอใครเลยพี่ผมไม่เจอเพื่อนเลยด้วยอ่ะเออคือเจอแต่แบบทีมงานแล้วก็ถ้าเพื่อนก็คือเจอนักแสดงในกอง
อืม
ใช่มากสุดก็มีแค่นั้นช่วงนี้
เป็นช่วงกอบโกยเงินนะทำงาน
ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินได้หรือเปล่า <laughs> กอบโกยชั่วโมงบินครับผมเก็บประสบการณ์ทำงานครับ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้เหงาใช่ไหม
โอ้ยเพื่อนเยอะมากในกองถ่ายเยอะมากก็ไม่เหงาอยู่แล้วฮะใช่ครับดีครับ
ไม่มีเวลาเหงา
happy กับชีวิตโสด
ก็ ก็ happy ดีนะตอนนี้ก็มีความสุขดีใช่ครับ
เขียนแค่
ปรึกษาเขาได้ปรึกษานี้ได้เขาเพิ่งมีความรัก
คนมีความรักอะเนาะ
ทำไมอะยังไงอะ
อ่าน
ฉัน
อยากรู้เลยอะ
ตอนเนี้ยรู้กันหมดแล้ว
หมอดูบอกว่าไม่อยากให้
ตอนนี้
หัวเนี่ย
ความเปิดเผย
อ่ะโอเคนะ
โอเคค่
ครับข
โอเค
ะ
อบคุณครับ
เออ